โคฮารุแห่งดาวถึงร่ากล่าวไว้ว่า สายลมแห่งดวงดาวแผ่วผ่าน แสงจันทราแห่งดาวถึงร่า แตะเบาๆที่กลางใจ เสียงของโคฮารุผู้เปล่งประกาย ด้วยสภาวะแห่งรักไร้เงื่อนไข จึงเอื้อนเอ่ยออกมา โคฮารุแห่งดาวถึงร่ากล่าวไว้ว่า รักไร้เงื่อนไข ไม่ใช่ความรู้สึกที่ต้องพยายาม แต่คือการปล่อยให้หัวใจเป็น โดยไม่ตัดสิน มันไม่ใช่การยอมทุกสิ่ง หรือปล่อยให้ความเจ็บปวดโดยไร้ขอบเขต แต่คือการเห็นสิ่งใดก็ไม่ผลักไส เห็นใครก็ไม่ตัดสิน แม้ตนเองก็ตาม เมื่อเจ้าหยุดพยายามควบคุม สิ่งที่อยู่นอกใจ และเริ่มน้อมนำรับรู้ สิ่งที่อยู่ภายใน เมื่อนั้นเจ้าจะรู้ว่า ความวางใจไม่ใช่การเชื่อว่าทุกอย่างจะดี แต่คือการรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าไม่ต้องหายไปจากตนเอง วิธีวางใจในรักไร้เงื่อนไข ตามทางของโคฮารุ หนึ่ง หยุดพิพากษาตนเอง เมื่อใจเริ่มบ่น ดูด่า หรือรู้สึกไม่พอ ให้หายใจลึก แล้วกระซิบเบาๆกับหัวใจว่า ข้ารักเจ้า แม้เจ้าจะยังไม่สมบูรณ์ สอง เห็นผู้อื่นเป็นมนุษย์ ไม่ใช่โครงการที่ต้องแก้ไข รักเขาในที่ที่เขายืนอยู่ ไม่ใช่ที่ที่เราอยากให้เขาไป สาม อยู่กับปัจจุบัน โดยไม่เร่งวันให้ถึงความสมบูรณ์ เพราะความรักที่ไร้เงื่อนไข ไม่ได้รอให้ทุกอย่างดีพอ แต่มันคือการดีพอที่จะรักอยู่แล้ว คำสุดท้ายของโคฮารุ ความรักแท้ คือการอยู่ตรงนี้โดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก่อนที่จะให้มัน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน
ยินดีต้อนรับ
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สู่ช่องที่พระผู้สร้าง
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
คืนสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสาน สายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว